สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในเรื่องทั่วๆไปนะคะแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจแม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย The Magician สามเหรียญ Page of Cups แปดคทา Knight of Pentacles The World The Chariot King of Wands Engagement Worth Waiting for New Love ไพ่หมายเลข เก้าสิบเจ็ด สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงเดือนกันยายนนะคะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวข่าวคราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ของแม่มดน้อยมีความรู้สึกว่าหัวใจของเรามันฟูขึ้นนะคะหัวใจของเรามันพองโตขึ้นข่าวคราวที่ได้มานะคะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีทั้งสิ้นนะคะเรื่องนั้นอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงานก็ได้นะคะจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการเงินแม้กระทั่งนะคะข่าวดีในเรื่องของการพบรักครั้งใหม่ก็ได้ไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนนะคะของจักรวาลเป็นไพ่เทวดานะคะหมายถึงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นล้วนแล้วแต่ได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วนะคะโดยกฎของจักรวาลเมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The World นะคะบุญกุศลเก่าๆที่เรานั้นเคยสั่งสมเอาไว้นะคะตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะคะจะเริ่มส่งผลดีในปัจจุบันนี้แล้วแหละทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ของแม่มดน้อยนะคะมีโอกาสได้รับสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตใครก็ตามนะคะที่ไปสมัครงานเอาไว้กำลังรอเรื่องของงานใหม่เดือนนี้เพื่อนๆมีข่าวดีในเรื่องของการงานแล้วงานนี้เป็นงานที่ดีด้วยนะเป็นงานที่มีความมั่นคงแล้วเป็นบริษัทนะคะที่เราสามารถนะคะทำได้อย่างยั่งยืนเลยแหละนะคะไพ่หมายเลข เก้าสิบเจ็ด เนี่ยเป็นตัวแทนของแสงสว่างที่ส่องท่ามกลางความมืดถ้าใครที่มีความรู้สึกว่านะคะชีวิตนะมันมืดมนมันมืดแปดด้านนะคะเราอับจนหนทางนะคะกำลังจมอยู่กับปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆจะมีทางออกนะคะให้กับตัวของเราเองไพ่ The Magician นะคะไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่จักรวาลนะคะเหนือสิ่งอื่นใดจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะเคราะห์กรรมใดๆก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นภายในชีวิตเรานะเคราะห์กรรมก็จะเริ่มบางเบาแล้วนะคะเคราะห์กรรมเมื่อเคราะห์กรรมนั้นบางเบาลงนะคะสิ่งดีๆบุญเก่าๆก็จะเริ่มหนุนนำทำให้ดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พลิกฟื้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเดินทางยวดยานพาหนะ การต่างประเทศนะคะนำเข้าส่งออกรวมถึงหน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการใช้คำพูดการเจรจานะคะการสื่อสารเทคโนโลยีทั้งหลายการค้าขายเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะค้าขายออนไลน์ทั้งหลายเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะคะสถาบันการเงินมีความโดดเด่นมากๆเลยหลายๆคนนะอาจจะกำลังวางแผนนะคะที่จะลงทุนนะคะหรือว่าขยับขยายกิจการเพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้นะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวนะคะถ้าใครที่ทำการค้าการขายไพ่สามเหรียญขึ้นมาเนี่ยหมายถึงการค้าการขายนั้นนะคะค่อนข้างจะคล่องตัวจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายจะมีผลกำไรเห็นเงินเห็นทองนะคะ เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสนะคะได้เงินก้อนใหญ่นะคะในช่วงเดือนนี้แต่อย่างหนึ่งอย่างใดในเรื่องของการเงินนะคะก็ควรจะวางแผนในเรื่องของนะคะการจับจ่ายใช้สอยให้ดีระมัดระวังข้าวของที่มันฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปข้าวของที่มันเกินความจำเป็นไพ่ Knight of Pentacles นะคะไพ่ใบนี้น่ะเป็นตัวแทนของการลงทุนใครที่ชอบเทรดหุ้นออนไลน์เล่นหุ้นออนไลน์นะคะหาเงินในอากาศทั้งหลายมีโอกาสเก็งกำไรได้เยอะนะคะแต่คำว่าเงินในอากาศนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะก็ควรจะใช้ความรอบคอบให้มากด้วยไพ่ Knight of Pentacles ยังเป็นตัวแทนของสถาบันทางด้านเรื่องของการเงินนะคะใครที่ไปขอสินเชื่อนะคะทำในเรื่องของนะคะการกู้ยืมเงินนะคะหรือว่าประนีประนอมหนี้สินกับทางธนาคารเอาไว้นะคะเพื่อนๆมีข่าวดีนะคะการงานนะคะในหน่วยงานราชการอาจจะมีการขยับขยายนะคะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งให้ดีมากกว่าเดิมนะคะแต่ก็จะนำมาพร้อมกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะที่สูงขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นในเดือนนี้เพื่อนๆมีโชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเข้ามาแบบฟลุกๆลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะกับหมายเลขยวดยานพาหนะของเราดูนะคะเดือนนี้บางคนอาจจะได้โชคลาภจากบริวารนะคะคนที่มีช่วงวัยที่น้อยกว่าเรานะคะในเรื่องของการเรียนการศึกษานั้นมีความสำเร็จที่ดีหรือว่าใครที่กำลังวางแผนจะเดินทางไปทำงานไปศึกษาต่อไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆมีโอกาสที่ดีเลยแหละแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมเลยนะคะ การเดินทางนั้นนะคะไม่มีอะไรที่น่ากังวลแต่ก็นะคะไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตบางคนอาจจะนะคะกำลังวางแผนนะคะการเดินทางไกลไปท่องเที่ยวนะคะต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะคะไปได้นะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพในช่วงเดือนนี้จริงๆแล้วแม่มดน้อยมองว่านะคะไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะไพ่ The Chariot เนี่ยนะคะหมายถึงถ้าใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือว่าปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังมานานนะคะเพื่อนๆก็จะได้พบแพทย์ที่ดีนะคะพบคุณหมอที่ดีโรคภัยไข้เจ็บที่มีก็จะทุเลาเบาบางลงแต่อย่างหนึ่งอย่างใดในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ควรนะคะที่จะประมาทด้วยยิ่งในช่วงที่เรามีโรคระบาดแบบนี้นะคะควรจะดูแลสุขภาพของตัวเราให้ดีๆนะคะ ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ พอมีเวลานะคะ แม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศล การสร้างบุญสร้างกุศลที่อยากจะแนะนำในช่วงเดือนนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆใส่บาตรนะคะ หรือว่าถวายสังฆทานนะคะ กับพระภิกษุสงฆ์นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆนะคะ การสร้างบุญสร้างกุศลได้ง่ายก็คือการหมั่นเจริญภาวนานี่แหละ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครอง คนในครอบครัวสรรพสัตว์ทั้งหลายสัมมาอาชีพเจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงานนะคะ รวมถึงตัวของเราเองด้วยนะคะ บุญกุศลนะคะ ที่เราส่งสมเอาไว้นั้นจะหนุนนำนะคะ ค้ำชูดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ของแม่มดน้อยนะคะ ให้ดวงชะตาของเรานั้นนะคะ มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ ที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะ จะมีเรื่องราวข่าวคราวบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์มีความรู้สึกว่าหัวใจของเรามันฟูมากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ ความไม่เข้าใจกันที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว มีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกันกับคู่ครองก็จะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคำว่านะคะ ชีวิตครอบครัวในเดือนนี้นะคะ จะมีความเข้าอกเข้าใจการให้อภัย การประนีประนอมกันมากขึ้นนะคะ แต่ไพ่ The Chariot ที่ขึ้นตรงตำแหน่งคู่ครองนั้นนะคะ ก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของการเอาชนะกันนะคะ การประชดประชันกัน ไพ่ The Chariot นะคะ เป็นตัวแทนนะคะ ของคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ ติดขวานผ่าซากเลยแหละนะคะ บางครั้งคำพูดของคู่ครองของเรานะอาจจะตรงมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าอาจจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ แล้วก็คนในครอบครัวมีความรู้สึกนะคะ น้อยอกน้อยใจ หรือว่าคำพูดบางคำของเขา ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าหูอยู่บ้างนะคะ ก็ให้อภัยนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกันเยอะๆนะ ไพ่ Page of Cups นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นตัวแทนของเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ ข่าวคราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เป็นข่าวคราวที่ดี อาจจะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยแหละนะคะ จะเป็นโชคในเรื่องของการเงินการทองก็ได้ไม่ตัวเราก็ตัวคู่ครองของเรานะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ได้โชคได้ลาภทางการเงิน เข้ามาแบบฟลุกๆก็ได้นะคะ ส่วนบางคนนะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของนะคะ การได้รถใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อบ้านใหม่ก็ได้ ส่วนถ้าใครนะคะที่ใช้ชีวิตคู่มานานกำลังรอเรื่องของการได้บุตร การตั้งครรภ์นะคะ ในในเดือนนี้น่ะ เพื่อนๆมีข่าวดีที่รอคอยนะคะ มีไพ่ The World ขึ้นมาใครที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคนในครอบครัวกับคู่ครองธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีปัญหาที่แยกๆกันอยู่กับคู่ครอง ถ้าถามว่านะคะจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมนะคะ เดือนนี้เพื่อนๆอาจจะได้รับการติดต่อกลับมานะคะ จากคู่ครองจากอดีตคู่ครองของเราคู่กรณีของเรานั่นแหละนะคะ เพื่อขอโอกาสในการเคลียร์ใจกัน แล้วก็มีโอกาสนะคะ ที่จะปรับความเข้าใจ แล้วก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ แล้วก็การกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ดูแล้วคนทั้งคู่จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นด้วย สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจนะคะ อยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ ราศีมังกร จะเป็นชาวราศีธาตุไฟก็ได้นะคะ หรือว่าพบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ อาจจะมีสาวๆผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์บางส่วนที่กำลังศึกษาดูใจอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ ถ้าใครที่พบรักทางไกลนะคะ หรือว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับชาวต่างชาติ มีไพ่ The World กับไพ่ The Chariot ขึ้นมานะคะ ตรงตำแหน่งคนรัก แม่มดน้อยมองว่าเพื่อนๆจะได้รับข่าวดีจากคนรักนะคะ เหมือนกับเขาน่ะกำลังวางแผนนะคะ ที่จะเดินทางมาหาเราอยู่ หรือว่าบางคนอาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ซึ่งคนรักนำมามอบให้กับเราก็ได้เป็นข้าวของที่ถูกตาต้องใจก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนแม่มดน้อยมองว่าจะมีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ ถ้าที่ผ่านมาน่ะคู่ไหนที่เป็นพ่อแง่แม่งอนนะคะ มักจะชอบทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ หรือว่ามีปัญหานะคะที่เกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์ ในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแหละนะคะ อุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์นั้นดูแล้วก็จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะ แต่เมื่อมีไพ่ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของการเอาชนะกัน การประชดประชันกันนะคะ ในเรื่องของความรักไม่ใช่เป็นการเอาชนะซึ่งกันและกันนะคะ การเอาชนะจริงๆนั้น ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครนะคะ ที่เป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงหรอกนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างเจ็บปวด แล้วก็บอบช้ำด้วยกันทั้งคู่นะคะ ดูโดยรวมจริงๆแล้ว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้แม่มดน้อยมองว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะคะ จะมีความราบรื่น แล้วก็ลงตัวมากขึ้น engagement ขึ้นมาจะมีการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าใครที่ไปเจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในเดือนนี้น่ะ อาจจะมีการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันนะคะ คนรักเขาจะให้ความชัดเจนนะคะ กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์มากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคู่รักคู่ไหนนะคะ ที่ได้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันมา ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันนะคะ ไพ่ engagement ส่วนคู่รักบางคู่กำลังวางแผนในเรื่องของการมั่นหมายแล้วก็การใช้ชีวิตคู่ ไพ่ The World นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ ดีเท่ากับไพ่สิบถ้วยเลยแหละ ไพ่สิบถ้วยนะคะ หมายถึงความสมหวังในเรื่องของความรัก การแต่งงานนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข แต่ถ้านะคะเป็นไพ่ The World ขึ้นมานะ หมายถึงคนทั้งคู่ต่างฝ่ายก็ต่างนะคะ มีความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องมีพิธีรีตองอะไรให้วุ่นวายมากมายหรอกนะคะ บางคู่น่ะอาจจะกำลังวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะ การแต่งงานแต่ก็อาจจะไม่ใช่เป็นพิธีที่ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะ อาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายมีการผูกข้อไม้คู่ข้อมือ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นั้น ยั่งยืนนานด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะ ดูจากพลังงานโดยรวมแล้วเป็นไปได้ด้วยดีจริงๆสำหรับคนโสดนะคะ พลังงานแห่งความรักนะคะ ขึ้นมาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ไพ่ New Love เนี่ยเส้นทางเดินแห่งรักครั้งใหม่นะคะ ของคนโสดได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ใครที่เป็นโสดมานานรอแล้วรออีก ไม่เห็นจะมีใครมาสักทีนะคะ ในเดือนนี้แหละ ถึงเวลาที่เหมาะสมของเพื่อนๆแล้วนะคะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ ในการพบรักของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไป ตามพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ จะเร็วจะช้านะคะ แต่จักรวาลยืนยันว่ามาแน่นอนและเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่คำพูดที่แม่มดน้อยมักจะย้ำกับเพื่อนๆเสมอว่านะคะ ความรักนะคะที่ดีนั้นนะคะ ควรจะเข้ามาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคน ซึ่งเวลานั้นนะคะ ของเพื่อนๆหลายๆคนนั้นได้เดินทางมาถึงแล้ว ในช่วงเดือนนี้แหละ ลองดูซิว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์คนไหนของแม่มดน้อยนะคะ จะได้พบคนที่ถูกใจในช่วงเดือนนี้บ้าง Worth waiting for นะคะ เวลานะคะ ของจักรวาลนั้นนะคะ คุ้มค่าเสมอสำหรับการรอคอยและการมาของเขาหรือเธอผู้นี้นะ่ะ มีไพ่ engagement ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลข เก้าสิบเจ็ด หมายถึงเขาจะเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ถูกอกถูกใจผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ค่อนข้างมากเลยแหละนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรัก เราสามารถไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ แล้วการพบรักในช่วงเดือนกันยายน สามารถพัฒนาต่อยอดให้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนได้ในอนาคตด้วยนะคะ การเข้ามาของคนผู้นี้นะ่ะ อาจจะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันเลยแหละ ไพ่ The Magician นะคะ การเข้ามาของเขาหรือเธอผู้นี้ ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญด้วยนะคะ เขาคือคนที่จักรวาลนำพามาให้เจอเจอกันนะคะ ไพ่ The Chariot กับไพ่ The World เนี่ยเป็นตัวแทนของชาวต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมนะคะ เป็นรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ได้นะคะ ไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีมากๆในเรื่องของความรัก ดีเท่ากับไพ่สิบถ้วยเลยแหละนะคะ ไพ่ The World หมายถึงความรักนะคะที่ก่อเกิดด้วยความเข้าใจของคนทั้งคู่นะคะ เป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขที่คนทั้งคู่นั้นเต็มใจนะคะ มอบให้แก่กัน นอกจากนั้นไพ่ The Chariot ยังเป็นตัวแทนของคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบจะโดดเด่นไปทางสายอาชีพ ทหารตำรวจนะคะ เป็นวิศวกร เป็นคนที่ทำงานอยู่ในนะคะ หน่วยงานเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการต่างประเทศยวดยานพาหนะนะคะ การเดินทางนำเข้าส่งออกได้นะคะ เขาคนนี้นะเป็นคนที่มีรูปร่างกำยำสมชายเลยแหละนะคะ ดูแล้วถูกอกถูกใจสาวๆผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ค่อนข้างมากเลยนะคะ หนุ่มๆผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ก็ไม่ต้องน้อยใจนะในเดือนนี้นะมีโอกาสนะคะ พบคนน่ารัก แล้วเธอคนนี้นะเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจนะคะ ดูแล้วจะถูกอกถูกใจหนุ่มๆผู้ที่เกิดอยู่ใน วันจันทร์ของแม่มดน้อยเป็นอย่างมากเลยแหละนะคะคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้น่ะจะโดดเด่นไปทางคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันจันทร์นะคะวันพุธวันศุกร์นะคะหรือว่าจะเป็นชาวราศีกรกฎราศีพิจิกนะคะราศีมีนเป็นชาวราศีพฤษภราศีกันนะคะราศีมังกรหรือว่านะคะสามารถเป็นชาวราศีธาตุไฟก็ได้นะคะไพ่คิงซับหวานเนี่ยเป็นตัวแทนของชาวราศีเมษนะคะราศีสิงห์ราศีธนูนะคะในเรื่องของความรักนั้น ค่อยๆเรียนรู้นะคะศึกษาดูใจกันไปแต่แม่มดน้อยมองว่าความรักที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้น่ะนะคะมีโอกาสพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยแหละนะคะแล้วเป็นความรักนะคะที่เต็มไปด้วยความเข้าใจความจริงใจที่คนทั้งคู่มอบให้แก่กันไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงเราอาจจะไปตกหลุมรักนะคะกับคนที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันในสถานที่นะคะที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันด้วยก็ได้นะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในความรักถ้าวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดนะคะแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะรวมถึงขอให้มีความสุขแล้วก็สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ